ห้ามพลาด บทรัก Love Moment ถึงจุดสุดยอดแล้ว ใครจะเป็นคู่กัน ใครจะแยกทาง ทุกคำตอบกำลังจะเปิดเผย แต่ที่น่าตื่นเต้นคือความสัมพันธ์บางคู่อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวัง ในสัปดาห์ที่ 7 และสุดท้ายของภารกิจการจับคู่ออดิชันใน Short Series บทรัก Love Moment ทั้ง 8 สาว ต้องตัดสินใจจับคู่กันด้วยความสมัครใจเพื่อพิสูจน์ เคมี และความเข้ากันได้ ที่แท้จริงบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่ก็ปนเปื้อนด้วยความกดดัน และความหนักใจที่ทุกคนต้องเผชิญกับความรู้สึกในใจของตัวเอง ลิตา-เหนือหนาว ตัดสินใจจับคู่กันอย่างชัดเจน เพราะความรู้สึกที่ทั้งคู่มีต่อกันมาตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจนี้ เหมือนการยืนยันอีกครั้งว่าใจของทั้งคู่ตรงกันมาตลอด ในขณะที่เฮอหลิงก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการตัดสินใจแม้ในแรกจะมองไปที่จูน แต่สุดท้ายกลับเลือกเวเฟอร์ เพราะค้นพบว่าเวเฟอร์คือคนที่เธอมองข้ามมาตลอดเกิดเป็นคู่ใหม่ เฮอหลิง เวเฟอร์ ที่แฟนๆต้องติดตามอย่างใจขาด แต่ความหนักใจที่แท้จริงกลับตกเป็นส่วนของไผ่หลิว อีกครั้งเพราะทั้งไนซ์เดีย และจูน ต่างก็ส่งสัญญาณไปที่เธอสร้างความกดดันอย่างมาก ในที่สุดไผ่หลิวเลือกจูน เพราะอยากกลับไปแก้ไขความผิดพลาดจากสัปดาห์แรกที่เคยคู่กัน แต่ยังขาดประสบการณ์และรู้สึกอยากทำให้ดีขึ้น ขณะที่จูนก็ยอมรับตรงๆว่า อยากกลับมาทำให้ดีกว่าเดิมทำให้ในสัปดาห์นี้ไผ่หลิวจูน กลับมาคู่กันอีกครั้งและไนซ์เดียก็ได้เป็นคู่ บท Short Series ในสัปดาห์นี้มีชื่อว่า เพราะรักเพรียกหา โรแมนติกคอมเมดี้โทนที่อบอุ่น และฮาท้าทายทักษะการแสดงของ 8 สาวอย่างมาก ไม่เพียงแต่ต้องจำบทที่ใช้ภาษาย้อนยุคแต่ยังต้องถ่ายทอดความตลกความเล่นใหญ่ และจังหวะคอมเมดี้ให้ออกมาเป็นธรรมชาติอีกด้วย ในท่ามกลางความกดดันและโจทย์ที่ยากลำบากคู่ที่ทำผลงานได้โดดเด่น และคว้าชัยในสัปดาห์นี้คือไผ่หลิวจูน ซึ่งพิสูจน์เคมีและพัฒนาการของทั้งคู่ได้อย่างชัดเจนการกลับมาคู่กันอีกครั้งครั้งนี้ทำให้ทั้งสองปลดล็อกศักยภาพด้านการแสดงได้เต็มที่ส่งผลให้ทั้งคู่ได้ออกไปถ่ายทำ Short Series และออกเดทสุดพิเศษ ซึ่งเป็นครั้งแรกของจูน ที่ได้สัมผัสกับโมเมนต์พิเศษนี้ อย่าพลาดตอนสุดท้ายของบทรัก Love Moment วันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้เวลา 16:45 น.บน WeTV และรับชมย้อนหลังได้ในเวลา 19 น.บน YouTube กอมทอนโมชพิเชสติดตามทุกความเคลื่อนไหวของบทรัก Love Moment ได้ที่ Facebook Fanpage บทรัก Love Moment Instagram lovemoment.th x lovemoment.th และ TikTok lovemoment.th แล้วคุณคิดว่าใครจะเป็นคู่กันจริงๆ มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ